สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ คุ้นเคยอีกแล้วเนาะตอนนี้มาอยู่ที่สถานี MRT สนามชัยนะคะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่มิวเซียมใต้ดินนะคะ วันนี้เราจะมา ในคอนเซปต์อีกหนึ่งคอนเซปต์นะคะ ก็คือรัตนโกสินทร์เรืองรองนะคะ ก่อนจะไปชมความเรืองรองเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่า ทำไมนะคะบ้านเมืองของเรานะคะมันถึงเป็นอย่างปัจจุบันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณย้อนกลับไปกันนะคะว่าเราเกิดขึ้นมากันได้อย่างไรนะคะบ้านเมืองเราเกิดมาได้อย่างไรนะคะ ค่ะเราก็เลยมาเริ่มจากจุดนี้นะคะ พอทุกอย่างเนี่ยสามารถถูกขุดพบได้จากใต้ดินนะคะว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะคะ มันก็จะมีรากฐานอะไรของต่างๆเช่นของวังเก่าวัดเก่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ สิ่งที่เป็นจุดกำเนิดของรัตนโกสินทร์เลยนั่นคือ วัดพระแก้วนะคะแล้วก็พระบรมมหาราชวังจากที่มีข่าวล่าสุดที่เรา มีการค้นพบตุ๊กตาหินนะคะบริเวณวัดพระแก้วนะคะแล้วก็ไปยังจุดหลักเลยก็คือศาลหลักเมืองนะคะมันต้องมีหลักเมืองใช่ไหมเราจะมีจุดเริ่มต้นเราต้องไปที่ศาลหลักเมืองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ด้วยเพราะว่าถ้าให้เอ็ดเล่าเนี่ย ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นภาพก็ได้ว่าเราเป็นมากันยังไงเนาะนะคะเข้าพิพิธภัณฑ์ดีกว่านะคะนิทรรศน์รัตนโกสินทร์จะบอกเล่าเรื่องราว ทุกอย่างได้ว่า รัตนโกสินทร์เป็นมายังไงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยว เราจะไป ดูหนังกันด้วยแต่หนังถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะไปดูหนังกันนะคะไปดูบุพเพสันนิวาส2 <laughs> นะคะซึ่งจะได้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าด้วยนะคะ อยู่ดีคิดจะไปก็ไปเลยนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะคะ ทุกอย่างอ่ะมันมีเรื่องเล่าทั้งหมดนะคะทุกอย่างมันเป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ มิวเซียมใต้ดินนะคะเป็นเล็กๆนะคะเหมือน แบบ พิพิธภัณฑ์เล็กๆนะคะให้ทุกคน ใช้เวลามาดูกับเขานิดนึงแวะเดินมาก็ได้นะคะก่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่ก่อนมันแยกกันไม่ได้นะคะ ค่ะ วัดกับวังเนี่ยเขาอยู่คู่กันนะคะ ตรงไหนถ้าเริ่มมีวังก็จะมีวัด อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะโดยมากนะคะ หรือถ้าปัจจุบันน่ะเราก็ใช้คำว่าบวรเนาะบวรนะคะบ้านวัดโรงเรียนนะคะไปกันอยู่คู่กัน นะคะ โดยมากโรงเรียนของเราอะโดยมากจะเป็นโรงเรียนวัดจะเยอะนะคะโรงเรียนที่อยู่ในวัดนะคะเพราะว่าการศึกษาของเรามันเริ่มจากในวัดจริงปะ นะคะ การมาเดินย่านเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ช่วยให้เราเข้าใจว่าอ๋อเรามีความเป็นมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณ ไปกันนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่วัดพระแก้วกันเลย มาข้างในวัดพระแก้วเรานะคะ ก็วันนี้แบบเดินเร็วๆทัวร์นิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ใช้เวลานานมากนะคะประมาณ4 ชั่วโมงในการเข้าไปชม นะคะแล้วก็เขาชมเป็นรอบนะ พลาดรอบหนึ่งก็รอเลยนะ หินที่เพิ่งถูกค้นพบนะคะ เอามาตั้งโชว์แบบนี้เลย มีเป็นร้อยตัวเลยนะคะแล้วก็ในอากัปกิริยาต่างๆกันด้วยนะไม่ได้ปั้นแบบเดียวกันนะคุณ ค่ะ แล้วเขาก็ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆของวัดนะคะ พระแก้วมรกตนะคะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะคะ แหล่งที่เราทราบกันดีในประวัติศาสตร์ว่าตอนที่เราไป ตีเมืองเวียงจันทร์ได้แล้วเนอะแล้วก็ นะคะอัญเชิญพระแก้วมรกตจากกรุงเวียงจันทร์นะกลับมาที่ กรุงเทพนะคะ จากที่มาอัญเชิญมาที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็การตอนตั้งเมืองเนี่ยก็ได้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วขึ้นมาเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต นะคะ พระแก้วมรกตเนี่ยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะคะของ กรุงเทพด้วยนะคะเหมือนชื่อของเรานะคะที่เราบอกว่าอมรรัตนโกสินทร์นะคะก็หมายถึงเป็น ที่ประดิษฐานด้วยนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตนั่นเองนะคะ มันบอกชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ากรุงเทพมหานครนะคะอมรรัตนโกสินทร์นะคะก็แปลว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตเนาะ นะคะ
หินใหม่มากอะ
รัฐ มันถูกฝังอยู่ใต้ดินไงเธอ พอมันถูกฝังอยู่ใต้ดินอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกกัดกร่อนด้วยแบบ ฝนนะเข้าใจปะ
อืม
ปกติมันก็จะฝนโดนดินอะไรเงี้ยโดนลมพัดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมันไม่ได้เป็นของใหม่นะคุณหลายคนบอกว่ามันเป็นของใหม่เพราะว่าแบบ เนี่ยดูสะอาดใช่ปะมันไม่มีคราบดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ เนื่องจากว่าอันเนี้ยมันถูกฝังอยู่ใต้ดินนะคะพอฝังอยู่ใต้ดินปั๊บมันก็จะมีแค่เศษดินอะปกคลุมพอเอามาทำความสะอาดอะมันก็เลยดูเหมือนใหม่ นะคะแต่ในความเป็น คือมันไม่ใช่มันแค่ดูเหมือนใหม่นะแต่มันเป็นของเก่านะ
ของเก่าที่แบบหลายร้อยปี
เออ ประมาณ100 กว่าปีนะคะเพราะว่าเขาพบหลักฐานล่าสุดอะเป็นภาพถ่ายในสมัยรัชกาลที่5เนอะว่ามีตุ๊กตาพวกเนี้ยตั้งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังหาหลักฐานไม่ได้ว่าใครอะเป็นคนเอาไปฝังดิน นะคะ แต่ความจริงเขามีหลักฐานอยู่แล้วว่ามันมีรูปถ่ายอยู่ว่าตุ๊กตาพวกนี้มันถูกตั้งอยู่แล้วนะคะ
อันนี้มันเป็นตุ๊กตาพวกเนี้ยคือเป็นของเขาเรียกอะไรนะของบรรณาการมาจากเมืองนอกใช่ไหมหรือว่าเราเป็นคนสร้าง
อับเฉา ไม่ใช่มันเป็นอับเฉาค่ะเป็นอับเฉาเรือ นะคะเวลาเราไปค้าขาย ต่างประเทศอ่ะ เวลาเราขนไปอ่ะของที่เราขนไปขายอะค่ะ ของที่เราขนไปขายเมืองจีนอ่ะ มันคือของหนักใช่ปะเราขนพวกไม้กฤษณาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหนังสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเอาไปขายต่างประเทศถูกปะแต่เวลาเราขนของจากเมืองจีนกลับมาเราขนอะไรเอ่ยใบชา
ของเบา
ถูกปะ ผ้าไหมฮะซึ่งมันมีน้ำหนักเบา นะคะพอมันมีน้ำหนักเบาปั๊บอะมันก็ไม่มีอะไรถ่วงเรือเขาก็เอาตุ๊กตาพวกเนี้ย ถ่วงเรือไม่ให้มันโคลง นะคะ เขาเลยเรียกอับเขาเรียกอับเฉาเรือนะคะตุ๊กตาที่วัดโพก็เหมือนกันนะคะอีตุ๊กตายักษ์จีนนั่นนะก็คืออับเฉาเรือเหมือนกันนะ ค่ะเราไม่ไปถ่ายรูปด้านในนะคะถ่ายรูปด้านนอกอย่างเดียวเนาะ ต่อนะคะ หลังจากอัญเชิญพระแก้วมาประดิษฐานแล้วนะคะเราก็เริ่มสร้าง วัดระวังนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงการประดิษฐานเสาหลักเมืองด้วยนะคะเริ่ม วางหลักเสาหลักเมืองนะคะแล้วเราก็สร้างป้อมปราการทั้งหมดนะคะขุดลากเกาะกำแพงวังอะไรทั้งหมดเลย นะคะ ปีพุทธศักราช 2325 นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้กรุงเทพจะมีอายุครบ 240 ปีครบไปแล้วแหละไม่ใช่มีอายุครบนะคะครบแล้วนะคะ เราครบ 240 ปีแล้วนะคะ ซึ่ง 250 ปีฉันคงจะต้องอยู่ถึงตอนนั้น <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น อีก 10 ปีนะคะวัดพระแก้วจะเริ่มจะถูกบูรณะอีกหนึ่งรอบ นะคะเพราะว่าการบูรณะจะถูกบูรณะประมาณ 25 ปีหนึ่งครั้งนะคะ ประมาณเฉลี่ยนะคะเขาจะ เฉลี่ยก็จะบูรณะทุกๆประมาณ 25 ปีคือหนึ่งรอบแบบการเฉลิมฉลองครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะบูรณะวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังครั้งหนึ่งนะคะ จากส่วนวัดแล้วมาอยู่ในส่วนวังเธอจะเห็นถึงมันอยู่วังวันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดนะเพราะลงไปบ่อยแล้วนะคะ อยากรายละเอียดก็ไปดูคลิปเก่าเอานะคะ วันนี้ประทับอยู่นะคะ ถ่ายให้ดูนิดนึง ยอดเสามีการประทับอยู่นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ่ายข้างในไม่ได้นะเจ้าค่ะ นะคะแล้วตอนนี้อันนี้ปิดซ่อมอยู่นะคะ พระที่นั่งอมรินทร์นะคะ พระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัยนะคะ ด้านในนะคะพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานนะคะ แต่เดิมเป็นที่ประทับนะคะส่วนพระองค์นะคะเป็นที่ประทับเลยนะคะ ประทับแล้วก็คืออยู่ด้านในนะคะก่อนมีการสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท นะคะ
Wacht voor.
ปัจจุบันพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทใช้เป็นท้องพระโรงหลักนะคะ เวลาออกรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ ก็จะอยู่ ที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นสำคัญนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีอาคารต่อเชื่อมไปได้นะคะ เข้าไปสู่พระที่นั่งบรมสถิตยามโหฬารนะคะ
โอ้โหชื่อค่ะ
สร้างในสมัย รัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นพระที่นั่งองค์ใหม่สร้างแบบตึกเหมือนกันนะคะ เป็นสร้างเหมือนแบบตึก นี่แบบเดินเร็วๆเลยนะ <laughs> นี่เดินเร็วมาก ปกติ มาวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังไม่เคยไม่มี detail ต้องมี detail <laughs> อันนี้เดินเร็วๆให้ดูนะคะ ว่าแบบ มันสวยจริงๆนะ นะคะ ใครไม่เคยมาชื่นชมความงามนะคะ ขอร้องมาให้มาเถอะนะคะ อย่าปล่อยผ่านนะ บางคนชอบปล่อยผ่านอ่ะ ชอบแบบ ก็นั่งรถเมล์ผ่านทุกวัน บางคนนั่งเรือแบบมาท่าพระจันทร์ท่าช้างอะไรเงี้ยนะคะ นั่งกันมาบ่อยๆ แล้วก็เห็นทุกวัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะ สวยงามจริงๆนะคะเดี๋ยวนี้ นี่ยังดีที่แบบมีบุญว่าสมัยก่อนเขาเปิดให้เข้าชมข้างในนะเธอ เรายังรู้สึกว่าตัวเองมีบุญมีบุญ แต่ก่อนเขาเปิดให้เข้าไปดูข้างในได้เนอะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เปิดเข้าไปชมข้างในนะ ตอนนี้อยู่ที่ศาลหลักเมืองนะคะ ตอนนี้ที่หอพระพุทธรูปนะ ค่ะ อยู่ในหลักเมืองกันนะคะ หลักเมืองของกรุงเทพจะมี2ต้นนะคะ ต้นซ้ายมือนะคะ คือต้นแรกนะคะ อันนี้ มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะคะ ต่อมาสมัย รัชกาลที่4นะคะ พระองค์ท่านทรง มีความชำนาญทางด้านโหราศาสตร์นะคะ พระองค์ก็ทรงดูดวงเมืองนะคะ แล้วก็เห็นว่า ดวงของเมืองเนี่ย ดวงชะตาของบ้านเมืองเนี่ยตอนนั้นไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทรงสร้างเสาหลักเมืองขึ้นมาอีก1ต้น เป็นต้นนี้ต้นที่เตี้ยกว่านะคะ ขึ้นมาอีก1ต้นนะคะ ก็เลยกรุงเทพก็เลยมีเสาหลักเมือง2ต้นนะคะ ว่า เนี่ยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเป็นยังไงคะนี่ จะได้ไม่ต้องงงกันเนาะ นะคะ พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะคะ เจ้าพ่อหอกรองนะคะ เจ้าพ่อจิตรคุปต์แล้วก็พระการชัยศรีนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่ทั้งหมดนะคะ นะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ แวะไปหาอะไรทานกันแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยว เราไปกันต่อนะคะที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สะพานเจริญศรีนะคะจะเห็นว่าสร้างปี 2447 นะคะ ถ้าสะพานกลุ่มอันนี้เราเรียกสะพานกลุ่มเจริญนะคะ หลายสะพานมากนะที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเจริญนะคะอย่างสะพานตรงหัวลำโพงอย่างเงี้ยก็สะพานเจริญราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีสะพานกลุ่มเจริญของเขานะคะ มีหลายสะพาน ถามว่าแต่ก่อน เรามีสะพานข้ามคลองไหมมีไม่ใช่ไม่มีมีเรามี สมัย สมัยละเรามีสะพานตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเอาไปข้ามแม่น้ำนะคะเรามีสะพานตั้งแต่เดิมดึกดำบรรพ์แล้วเราก็มีเพียงแต่ว่า พวกสะพานพวกนี้มันสร้างสมัยรัชกาลที่5ใช่ไหมมันก็จะมีความเป็นแบบตะวันตกอยู่ ก็จะเห็นได้ว่าเมืองอ่ะมันมีความเจริญขึ้นตามยุคสมัย นะคะมันไม่ใช่แค่แบบ พอเรารับวัฒนธรรมของตะวันตกเข้ามาค่ะมันก็กลายเป็นว่า บ้านเมืองเราอ่ะมันถูกเปลี่ยนแปลงให้เทียบเท่ากับตะวันตกนะคะ นั่นคือความชาญฉลาดในการหลบเลี่ยงที่จะไม่ให้เราเป็นตกเป็นอาณานิคมของ ชาติตะวันตกนะก็คือทำให้เขาเห็นว่า คุณเจริญยังไงคุณมีวัฒนธรรมยังไงเราก็ทำได้เหมือนกัน นะคะนี่คือความฉลาดของคนไทยเลยนะ ไม่ต้องมานั่งหาเหตุผลนะคะว่าทำไมแบบไทยถึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นก็นี่ไงความฉลาดอยู่ตรงนี้ เรามาอยู่อีกยุคหนึ่งนะคะ อย่าเรียกความเรียงรองเลยนะเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันนะคะความจริงมันก็เป็นความเรียงรองแหละนะคะ อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะคะ 2516 นะคะด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะไปด้านโน้นก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ เราผ่านมาตั้งแต่ยุคต้นกรุงเนาะนะคะผ่านสะพานการสร้างสะพานในยุคสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เรารับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ มาถึง 2475 นะคะยุคสมัยแห่งประชาธิปไตยเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเรานะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือ turning point เลยแหละนะคะ turning point ในที่นี้เราหมายถึงวัฒนธรรม นะคะต่างๆมันถูกเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คนในสมัย นั้นก็เริ่มมีความเป็นตะวันตกมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะก็เป็นจุดเปลี่ยนของวัฒนธรรมเราเลยนะคะจากที่เราเคยนุ่งสบายนะคะนุ่งผ้าแถบ นะคะใส่โจงกระเบนก็กลายเป็นวัฒนธรรมตะวันตกต้องสวมกางเกงนะคะนุ่งกระโปรงสวมหมวกนะคะเชิญสิคะเชิญมาสวมหมวกนะคะ
มากินผัดไทย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นจุด เปลี่ยนของวัฒนธรรมนะคะเริ่มตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมานะคะเราก็มีวัฒนธรรมเป็นแบบ วัฒนธรรมไทยผสมตะวันตกไปแล้วนะคะและคนไทยก็ฉลาดอีกเช่นกันนะคะ เหมือนที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เรามีผัดไทย ทางที่ผัดไทยก็ไม่ใช่อาหารไทยแท้ๆนะคะ แต่ต่างชาติเขาก็คิดไปแล้วว่ามันเป็นอาหารไทยนะคะ ผัดไทย อ้าวคิดดีๆ ทุกคนต้องรู้ ผัดไทยมันผัดด้วยเส้นอะไรเส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็นของอะไรจ๊ะ ของจีน
ตี
ผัดด้วยกระทะแบบจีนนะคะ
ทั้งหมด
กระทะเป็นจีนนะกระทะไม่ใช่ของไทยนะ เพราะฉะนั้นเราเอาวัฒนธรรมของเขาว่ามาดัดแปลงให้กลายเป็นไทยแทบจะทุกอย่างเลย นะคะหลายคนก็เลยงงๆนะคะว่าอันนี้มันวัฒนธรรมไทยจริงเหรอ แต่ในขณะเดียวกัน ชื่อที่มันไม่ควรจะเป็นอาหารไทยมันก็เป็นอาหารไทยไปได้นะคะอย่างเช่น ข้าวผัดอเมริกันที่คุณแจ็คสันหวังมากินกันอย่าง <laughs> บ้าคลั่งและทุกคนก็ตามไปกินกันอย่างบ้าคลั่งขณะนี้ นะคะ หลายคนบอกว่ามันต้องเป็นอาหารอเมริกันไม่ใช่จ้ะมันเป็นอาหารไทย <laughs> แต่มันชื่อข้าวผัดอเมริกัน นะคะ เนาะเราก็ดัดแปลงมาเหมือนกันนะคะเราดัดแปลงมาจาก American breakfast มาค่ะมาบวกกับข้าวผัดแบบไทยๆของเรานี่แหละบวกกันไปบวกกันมากลายเป็นข้าวผัดอเมริกันนะคะดูหรูไปอีกนะคะ กลายเป็นอาหารที่ดูหรูนะทำเรื่องง่ายๆอ่ะเรื่องที่แบบเราเห็นประจำวันนะคะข้าวผัดที่เราเห็นทุกวันอ่ะข้าวผัดหมูข้าวผัดอะไรเงี้ยกลายเป็นอาหารที่สามารถขึ้นไปอยู่ในโรงแรมได้นะคะดูหรูขึ้นไปเลย นะคะเราทำได้นะคะไม่ใช่เราทำไม่ได้ เห็นไหมบอกแล้วว่าคนไทยน่ะฉลาดจะตายซะอ่ะ เดี๋ยวจากจุดนี้นะคะเดินไปอีกนิดนึงนะคะเราจะไปนิทรรศน์รัตนโกสินทร์กันนะคะเราจะไปดูจุดกำเนิดของ กรุงรัตนโกสินทร์กันเลยนะคะว่าเป็นมายังไงนะคะรวมถึงเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนในยุครัตนโกสินทร์ด้วยนะคะแต่ ข้างในมีสามารถถ่ายวิดีโอได้นะจ๊ะเพราะหลังจากนี้ไป นะคะก็จะเป็นรูปภาพประกอบให้คุณดูเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ ค่ะไม่ได้มีอะไรน่าตกใจนะคะก็คือมันถ่ายรูปไม่ได้เท่านั้นแหละจ้าไม่มานานขนาดนี้แล้วหรอ <laughs> ดูสวยดูสวยงามจังเกิดอะไรขึ้น
สวยงามเฉพาะกิจเปล่า
ด้วยรัก แห่งแผ่นดิน
จับ
อ๋อวันแม่ เข้าใจ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะงานเฉลิมพระเกียรติ โอ้ยสวยเชียว
เออ
สวยมากด้วย90พระชนษานะคะ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนใจนะคะ วันนี้จะ ชมแค่เส้นทางเดียวนะคะ ใครที่อยากดูนิทรรศการเต็มๆนะคะก็ เข้าไปชมได้นะคะในYouTube เก่าๆของเอ็ดนะคะ เสิร์ชได้เลยนะคะแล้วเอ็ดเคยถ่ายนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ให้แล้วนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ป้อม มหากาฬนะคะหนึ่งในสองป้อมที่เหลือของกรุงรัตนโกสินทร์เนาะนะคะความรัตนโกสินทร์เรืองรองจะจบลงตรงนี้นะคะนี่คือสุดเขตเมืองแล้วนั้นในอดีตนะคะเลยผ่านป้อมนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นคลองรอบกรุงนะคะคลองรอบพระนครแล้วนะคะก็ถือว่าเราออกจากเขตเมืองไปแล้วนะ คะ สุดเขตเมืองแล้วนะคะเดินมาสุดเขตเมืองแล้วนะคะ นะคะขออภัยจริงๆนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่แบบ เอ๊ะยังไงนะคะเพราะว่าวันนี้รอบเวลามันไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรพอสมควรนะคะในนิทานรัตนโกสินทร์นะคะก็ใครอยากชมแบบเต็มๆนะคะเข้าไปชมย้อนหลังได้นะคะในคลิป YouTube ที่เอสเคยลงไปแล้วนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะเนื้อหาอะไรยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะตัดมาให้ดูบางส่วนนะคะ อะไรที่สามารถลงได้ลงให้ดูนะคะ <laughs> ค่ะมาละสุดรอบพระนครแล้วนะคะวันนี้เดินสุดพระนครแล้วจริงๆ นะคะตั้งแต่ริมพระนครมาสุดพระนครเลยนะคะวันนี้ นะคะเดี๋ยวเราจะ ไปดูหนังกันนะคะไปดูมหรสพกันนะคะ ดูบุพเพสันนิวาส2กันซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์เหมือนกัน นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ ไปก่อนละค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะจบกันที่ตรงนี้เลยนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามีโอกาสเรามาคุยกันอีกนะคะมา ตามมาเที่ยวกันอีกนะคะใน EP ต่อๆไปนะคะวันนี้ ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบาย